หนัก ก็เอา เบา พี่ก็ทน รูปหล่อน้อยๆไม่ค่อยบน อยากมีใครสักคนเข้าใจสตอเลี้ยงทองอยู่แล้วพี่เป็นผู้ชายพันดีลูกปอพี่มันพันนี้รักมีทุกคืนทุกวันสตอเลี้ยงทองอยู่แล้วไม่เคยรักใครผ่านผ่านรักจริงรักจังแล้วนานนานนานนะน้องเอ๋ย
คนงามรู้ไหมว่าอายห่วงอยู่ไกลๆไม่กล้ามาเจออยากสิโทรไปถามก็เรื่องลุกลามให้เขาเคืองเธอข่าวว่าเขาหลายใจคงเจ็บใช่ไหมเงาเงาเมื่อเมื่อคนดีอายห่วงเสมอไม่ได้มาเจอแต่ขอเป็นแรงใจ
จะไปเรียนร้องเพลงลูกทุ่ง แม่คุณเหลือบมองสักครั้งสักวันจะร้องลูกทุ่งให้ฟัง เพื่อคุณจะเลี้ยวมองกัน สักที
เป็นคนเซ่อเซ่อเซ่อเดินบ้าไปรักเธอ ทั้งที่ไม่ควรเจอกับเธอด้วยซ้ำเป็นคนซุ่มซ่ามซื่อบื้อดื้อดึงหน้ามันไม่เต็มบาท ฉลาดก็ไม่ฉลาดดันอยากจะมีคนรักอย่างเขา
น้องชอบเกาหลี น้องชอบเกาหลีไอ้ไม่เกาหลีคนดีก็เลยเปลี่ยนไป ผู้บ่าวหน้าหานหมอลำไม่โดนใจ น้องบอกเห็นหน้าอายแล้วอยากไหลตายรับไม่ได้จิโกไทยบ้านเดาเดา หน้าทั้งดังคมเป็นสันขนาดแมงวันบินส้นยังขาดเคิง เรื่องความหล่อเคยแพ้ใครเมื่อเหิงเพื่อนที่ตาถึงเขาชมมาทั้งนั้น ถึงสิเกิดอยู่แดนอีสานจกข้าวเหนียวปั่นจำปนจนใหญ่
งามเหลือเกินโอยอดหญิงของพี่ เทวีเจ้าช่างงามเชิดชัน ปากคิ้วข้างสองปรางแจ่มจันเทพได้ในปันจากสวรรค์ลงมาให้ชาวโลกต่างหมายปองพี่ยังต้องเสน่หา สาวเอ๋ยที่เคยพบมายังไม่งามเกินกว่าเท่าเทพธิดาเทวี
ลูกสาวไผ่สร้างมางามใช้ไรแท้ลาพอแต่ได้เห็นหน้าอายอยากแลนไปน้ำเจ้าเด ใส่เสื้อลายยามน้องยังอายยิ่งดูยิ่งเทโอ้โหเอเฮบ้านเจ้าอยู่ใส อือฮืออาหาสร้างมางามถูกใจ
บ่ฮู้มีไผบอกเจ้าหรือยัง ว่าน่ารักจังว่าน่าสนใจ จากกจวอยู่กทม มานานเท่าใด ผิวเจ้าคือขาวหน้าเจ้าคือใส ใส่ครีมยังทา
รูปพรรณสันธานของหล่อนอ่อนแอนอรชรยิ่งตอนยิ้มนิ่มนวล ส่วนสูงสูงพอสมควร ผิวพม่าในตาเชิญชวนสร้างความปั่นป่วนให้มวลหมู่ชายซ่อนเล็บเหมือนเสือซ่อนลายถ้าเจอเธอที่ไหน อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล เจ้าเกิดมาจากไหน จึงผุดผาดบาดใจงามยิ่งกว่านางใด ทั่วในแผ่นพื้นโลกา หรือเจ้าหนีเมืองอินไม่ทวินใยดีหลบลี้หนีเทวดาแล้วมาหลงเพลินเดินอยู่ในโลกา มนุษย์เลยนอนภาวะนึกว่านางฟ้าลงมาให้ชม
นอนเด้อลาลับตาเมสิกมเจ้า บ่นอนบ่ให้กินกล้วย แม่ไปหวยหาสอนปลาซิวเก็บผักติ้วมาใส่แกงเห็ดไป ใส่เบ็ดเอาป่าโคใหญ่ อย่าห่วงให้แมวพงสิจกตา เจ้านอนซาแมวพงจกหำเจ้านอนคำแมวพงจกก่อน
หล่อๆอย่างผมแล้วใครจะทนไหวเล่า หน้าตาดูดีอย่างนี้ใครๆก็เรียกหล่อเหลา สาวใดสบตาต้องกรี๊ดอ่ะ ใครเจอก็อยากใกล้ชิดนะ แล้วให้ผมทำยังไง
หัวใจผมว่างจะมีใครบ้างจับจองเปิดโอกาสให้คุณครอบครองมาจับมาจองหัวใจผมได้ รับรองไม่เสียในหน้าแปะเจี๊ยแต่อย่างใดให้คุณผู้หญิงมาจองไว้แต่คุณผู้ชายผมห้ามจอง
ไปกับอ้ายบ่น้องสิก้าวไปกับอ้ายบ่ ไปกับอ้ายบ่น้องสิก้าวไปกับอ้ายบ่ พร้อมจะสู้ต่อ หรืออยากเปลี่ยนใจ
ฉันภูมิใจพอใจละที่เป็นกระเทยไผสิเว้าเยาะเย้ยกะสร้างเถอะเว้ยกะสร้างเถอะเว้ยปากคนเรสิ่งอย่างสวยแบบอดทน บ่เคยสนคำคนนินทา บ่สนนอกนะคะ
เกิดมาเป็นลูกสาวลาคำเว้าคำจาน่ารักกว่าไผ อยากได้หยังแม่หาให้สบายขาดแต่เรื่องหัวใจไม่มีใครมาหมายปอง ลูกสาวลา ลูกสาวลาสาวหน้าใจเปลี่ยวบ่มีผู้มาเกี่ยวเที่ยวของห่วมสองสนใจน้องให้แนมบางคนดีมาประสานไมตรีแม่นอีหลีเด้ออาย
จะอยู่ที่ไหนเห็นใครต่อใครเรียกผมวิลลี่พอผมยกมือชี้ดูเหมือนสอนรามตอนอายเคย จมูกโด่งโด่งเหมือนสรพงษ์เหลือเกิน
ซื้อหยังลาบอกหน่อยนะแม่สาวตาคมคิ้วน้องนางก็โกงจมูกน้องนางก็โด่งขนตางอนโค้งชมยงทำให้หลงไหลขวัญใจยิ้มให้อายแน่ขวัญใจยิ้มให้อายแน่
โอ้ผู้สาวสำน้อยเจ้างามเลิศลอยเนื้อกลอยมีแฟนหรือยัง14 15วันตาน่ารักน่าชังเป็นบุญปางหลังที่มาได้เจอแม่คุณ มักผู้สาวสำน้อยได้แต่เฝ้าคอยเมียงมองเนื้อนิ่มละมุน ใจนี้พี่กลัวจะไม่มีบุญ ไม่ได้แม่คุณเป็นแฟนคงแสนเศร้าใจ
ว่าเหรอสวยนะ
สวัสดีค่ะน้องอยากถามน้องสวยไหมคะ ถ้าสวยนะคะช่วยบอกมาให้น้องรู้หน่อย น้องอยู่คนเดียวไม่มีแฟนกับเขาซะหน่อย มันเงามันงอยไม่เข้าใจยังไงไม่รู้ หน้าตายังน้องพอเป็นแฟนพี่ได้ไหมคะ ถ้าได้นะคะช่วยตอบให้ชื่นใจหน่อยสิ ก็คงเป็นบุญ เป็นแฟนคุณพี่ช่วยบอกน้องทีว่าน้องนี้หน้าตาสวยไหม คะ ถ้าฉันรวยจะสวยให้ดูรับรองเลิศรู้อย่างนางสาวไทย ที่ไม่งามหมอทำให้ได้ ไม่งามหมอทำให้ได้ ยกเครื่องฉันใหม่ ได้ดังโฆษณา
ไอ้อันนี้ขี่มอเตอร์ไซค์เป็นหยังขี่ไว้แทนนอ บิดคันเร่งแล้วก็ยังยกล้อสิเฝ้าไปตายสั่นบอ สิเฝ้าไปตายสั่นบอ พ่อแม่เจ้าซื้อมอเตอร์ไซค์แต่เจ้าเอาไปยกล้อ เพิ่นซื้อให้เจ้าไปเรียนต่อคือคักกะดอแท้อาย คือคักกะดอแท้อาย
เป็นไงครับโอ้โหแล้วพี่ปาสบายดีครับตอนนี้
มีความต้องการทางแพทย์สูง ช่วยพยุงผมขึ้นเตียงหน่อย เจ็บจริงๆไม่ได้ซ้ำออย คุณหมอช่วยดามอกหน่อยแล้วกัน มีความต้องการทางแพทย์จริงๆ
ขอให้อาจารย์ประกรณ์และอาจารย์ใหญ่ มีสุขภาพพลานามัยที่ แข็งแรงและขอให้หน้าที่การงานมีหน้าที่การงานดีขึ้นกว่านี้ครับ
สวัสดีอาจารย์ใหญ่นะคะ ก็วันนี้ก็เป็นวันสอบที่ 3 แล้ว หนูก็อยู่แค่วันเดียว หนูก็จะจบม.6 แล้ว หนูก็อยากให้อาจารย์ใหญ่ดูแลสุขภาพตัวเองด้วย แล้วอีกอย่างหนูไม่อยู่แล้วอาจารย์ใหญ่ก็คงเป็นคนที่สวยที่สุดในโรงเรียน เพราะตอนนี้หนูเป็นคนที่สวยอยู่แล้ว หนูก็ออกไปแล้ว หนูก็ขอยกบัลลังก์ความสวยให้อาจารย์ใหญ่นะคะ สุดท้ายนี้ขออาจารย์ใหญ่ก็มีความสุขภาพ แข็งแรง และอาจารย์กรปิดเทอมก็อย่าดื่มสุราเยอะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วย เปิดเทอมมาจะได้มีเด็กในสังกัดใหม่ อาจารย์จะได้มีแรงด่า สุดท้ายอาจารย์มกรก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วย แก่มากแล้วแค่นี้นะครับ
แล้ว ผมก็จะจบแล้วนะครับ ก็ขอให้อาจารย์ประกรณ์แล้วก็อาจารย์ใหญ่มีความสุขมากๆ ขอให้หน้าที่การงานรุ่งเรืองนะครับ แล้วก็ อย่าลืมศิษย์คนนี้นะครับ ส่วนโชคลาภขอให้อาจารย์ประกรณ์และอาจารย์ใหญ่เข้ามาเรื่อยๆ อายุก็ขอให้นานเป็น100 ปีเลยนะครับ อยู่กับศิษย์ไปนานๆ ถ้าวันดีปีใหม่วันไหนว่างครับ ผมจะกลับมาแล้วก็มาไหว้นะครับขอบคุณครับ
ผม จะมาอวยพรให้อาจารย์ใหญ่กับอาจารย์ประกรณ์ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะครับ
นายสุชัยชันล่าง ผมก็ขอให้อาจารย์ประกรณ์มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ รวมทั้งอาจารย์ใหญ่ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมขอให้อาจารย์ประกรณ์และอาจารย์ใหญ่สุขภาพแข็งแรงนะครับ
ผมขอให้สุขภาพอาจารย์ประกรณ์กับอาจารย์ใหญ่สุขภาพแข็งแรงนะครับ ขอบคุณครับ
ก็
ครับ สวัสดีครับผม ขอให้อาจารย์ใหญ่กับอาจารย์ประกรณ์มีสุขภาพแข็งแรงครับ ผมจบไปแล้วอาจจะไม่ได้เจอกันอีก ขอให้อาจารย์ดูแลตัวเองด้วยนะครับขอบคุณครับ
นะครับ ขอให้อาจารย์ประกรณ์กับอาจารย์ใหญ่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ขอบคุณที่อาจารย์เป็นที่ปรึกษาผมครับ ให้ความรู้ แนะนำสิ่งดีๆให้ผมครับ แค่นี้นะครับ
สวัสดีครับ ผมก็ไม่มีอะไรมากครับ ขอให้อาจารย์ มีความสุข ในทุกๆด้านครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมก็อยู่กับอาจารย์ประกรณ์และอาจารย์ใหญ่มา3 ปี ผมก็ไม่มีอะไรมากครับ ผมก็ขอให้อาจารย์มี ความสุขแล้วก็ทำหน้าที่การงานได้อย่างเต็มที่ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมขอให้อาจารย์ใหญ่และอาจารย์ประกรณ์มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ขอให้อาจารย์ประกรณ์อาจารย์ใหญ่ ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมเปรมครับผม ฝากผมอาจารย์ประกรณ์ก็มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับอายุยืนมีแต่ความสุข อาจารย์ครับ เวลาอาจารย์ขับรถอะมอไซค์อาจารย์ระวังหน่อยครับ เวลาเมาก็อย่าขับครับรู้ไหมผม เป็นห่วง ผมเป็นห่วงครับ แล้วก็อาจารย์ใหญ่ก็ขอให้อาจารย์ เป็นสาวนานๆให้อาจารย์ มีแฟนหล่อๆแล้วก็ แค่นี้แหละ ผมไม่มีอะไรละ ผมอยากบอกว่าให้อาจารย์ทั้งสองมีแต่ความสุขครับ รักนะ จุบุจุบุ
ครับผมธนาคารคำศรีนะครับขอให้อาจารย์ประกรณ์มีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะครับ และขอให้อาจารย์ใหญ่มีความสุขด้วยนะครับสุขภาพแข็งแรงครับ เวลาอาจารย์ประกรณ์เมาแล้วก็อย่าขับรถนะครับให้นอนนะครับ นี่แหละครับผมครับ
ก็สวัสดีชาวโรงเรียนชวซุปเปอร์คัพนะครับก็วันนี้จะมาพูดเรื่องถึงอาจารย์ประกรณ์ก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับเวลาเมาก็อย่าขับรถนะครับเดี๋ยวรู้ ก็พูดถึงอาจารย์ใหญ่นะครับก็ขอให้มีแฟนหล่อๆลอยๆหน้าตาดี ขอให้อาจารย์มีสุขภาพแข็งแรงนะครับก็ ผมขอลาแล้วครับรักนะจุ๊บจุ๊บ
สวัสดีนะครับผมนายพนิพัฒน์จันทคุณ ชื่อเล่นชื่อเมฆนะครับ ก็ขอให้อาจารย์ประกรณ์มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ อาจารย์ใหญ่ก็ สุขภาพแข็งแรงเหมือนกันนะครับ ครับ
ส่วนอาจารย์ใหญ่นะครับผมก็ขอให้ สวยวันสวยคืนสวยแล้วอย่าลืมผมก็แล้วกันครับ ส่วนอาจารย์ประกรณ์นะครับก็ขอให้ร่างกายแข็งแรง มีอายุยั่งยืน
เราอย่าไปกินเยอะ
เราก็อย่ากินเยอะกินพอประมาณแต่กินวันไหนก็ชวนผมบ้าง ผมก็อยากกินเหมือนกัน ครับขอบคุณครับ
ขอให้อาจารย์ประกรณ์แข็งแรงอาจารย์ใหญ่แข็งแรงแข็งแรงขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะก็ขอให้อาจารย์ประกรณ์กับอาจารย์ใหญ่ค่ะมีสุขภาพแข็งแรงค่ะแค่นี้ค่ะ
Action
สวัสดีค่ะขอให้อาจารย์ใหญ่กับอาจารย์ประกรณ์มีความสุขมากๆดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
Action
สวัสดีค่ะขอให้อาจารย์ใหญ่กับอาจารย์ประกรณ์นะคะดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะหนูก็อยู่กับอาจารย์ประกรณ์มา3 ปีก็ อาจารย์อย่ากินเหล้าเยอะนะคะเดี๋ยวจะแก่เร็ว ขอให้อาจารย์ประกรณ์สุขภาพแข็งแรงนะคะ
สวัสดีค่ะอาจารย์หนูขอให้อาจารย์ทั้งสองมีความสุขมากนะคะหนูรักอาจารย์ทั้งสองเลยนะสวัสดีค่ะ
ขอให้อาจารย์ใหญ่และอาจารย์ประกรณ์มีความสุขนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะอาจารย์ประกรณ์และอาจารย์ใหญ่นะคะ หนูก็จะจบม.6 แล้วนะคะยังไงยังไงก็ขอให้อาจารย์ใหญ่และอาจารย์ประกรณ์ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผมก็ขอให้ อาจารย์ใหญ่และ อาจารย์ประกรณ์ มีสุขภาพที่แข็งแรงครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ สำหรับอาจารย์ใหญ่นะคะอาจารย์ใหญ่ก็คอยตักเตือนคอยสอนมาตลอดอาจารย์ใหญ่ก็เหมือนแม่คนหนึ่งของหนูจบแล้วหนูก็ขอให้อาจารย์ใหญ่มีความสุขนะคะ สำหรับอาจารย์ประกรณ์อาจารย์ประกรณ์ก็อย่าซิ่งมากนะคะตังค์ที่ให้ไปก็ไปทำรั้ว รอบสระให้ดีๆนะคะอาจารย์ประกรณ์ถึงจะขี้บ่นพูดมากแต่ยังไงก็รักอาจารย์ค่ะขอบคุณค่ะ
Action
สวัสดีค่ะสำหรับอาจารย์ใหญ่นะคะ อาจารย์ก็เป็นคนที่น่ารักคนหนึ่งนะคะหนูใกล้จะจบแล้วก็ขอให้อาจารย์มีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงว่างๆหนูจะมาหานะคะอาจารย์ แล้วสำหรับอาจารย์ประกรณ์อาจารย์ก็เป็นคนที่ ขี้บ่นชอบโวยวายนะคะแต่ยังไงหนูก็รักอาจารย์ค่ะขอให้อาจารย์มีความสุขมากๆค่ะ
Action
สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ประกรณ์ที่เคารพรัก ครับ วันนี้ผมก็จะจากอาจารย์ไปแล้วไปสู่ที่ผม ที่สามารถที่ผมอยู่ อาจารย์ต้องดูแลตัวเองด้วยนะครับเรื่องรถอะไรที่อาจารย์ ตกน้ำตกอะไร ข่าวมันดังครับอาจารย์อย่าไปทำเลย ถ้าอาจารย์กินลงกินเหล้านี่ก็เบาๆหน่อยนะครับ แล้วก็เรื่องที่อาจารย์ด่าเด็กนะครับ ไว้รุ่นหลังผมอาจจะมีเด็กใจร้อนอาจจะ อาจารย์จะโดนอะไรอะไรทำนองนี้อาจารย์ก็รักษาตัวดีๆด้วยนะครับอาจารย์เป็นห่วงครับอาจารย์ ครับ
อาจารย์ประกรณ์ครับผมก็ขออวยพรให้อาจารย์ประกรณ์และก็อาจารย์ใหญ่สุขภาพแข็งแรงดีๆนะครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยนะครับเดี๋ยวไม่ได้สอนเด็กนะครับอาจารย์ ผมขอบคุณมากนะครับที่สอนพวกผมมาทั้งครบทั้ง33คนที่จบได้นะครับถ้าไม่มีอาจารย์คงไม่จบหรอกครับ ผมก็ไม่มีอะไรพูดนะครับขอให้อาจารย์สุขภาพแข็งแรงเดี๋ยวสักวันเดี๋ยวผมจะมาตอบแทนบุญคุณครับผมครับ
โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร